สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้พาเสี่ยมิ้มออกงานครับ ออกงานแล้ว
สวัสดีครับ
เมื่อวานกินหิน
ฮะ
เมื่อวานกินหินแล้ววันนี้กินอะไรอีก
ใช่ ใช่วัน้
โอ เมื่อวานกินทราย
อืม
เอาอีกแล้วเขาพากันจอดอันนี้ว่าจอดจะเคลียร์
เอ้ยจอดบัดปีละ
มันก็จะรวยเด้หัวหน้าเห็นแบบนี้
ไม่ได้ร้ายเราไปเอาสัก200แค่นั้นเรา
โอ้ยบ่ยานรวยบ่ เช็คน้ำมันเครื่อง
ดำเร็วแต่ว่ามันเครื่อง ไปมาพ่อเดือนนี้
โอ้น้ำมันนี่หัวตัวเนี่ยแม่นบ่น้ำมันดำแม่นบ่เนี่ย
ไม่งั้นครับ ไปพาไป ไปลัก
ไปร้อยบ่
หาลัก หาลักหินขายกัน
<laughs> อารักขี่หินขาย
เออ
เร็ว เร็วเลย
โอ้น้ำขาดอะไรครับ
จอดไปซื้อน้ำก็ขาด แจ๋ว
3 แก้ว 4 แก้ว เสียงมันดังอย่างเนาะปอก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 
ดังยัง
จัก แต่เบิ่งเด้อสตาร์ท
ต้องสตาร์ทแล้วยกหัวเบิ่งเลยเนาะ
แท็กมันว่าดังคอมเอ
แม่นบ่ ดังแห้งบ่
โอ้ยังแห้งเลย
รถปลาเหนียวก็จอดนี่แหละเอ้
100 200 ก็เอาครับ ฮะ
พอได้อยู่พอได้กินเนาะ
เนี่ย เงินหายาก
นั่นแล้วที่สำคัญเงินมันหายาก
วางยัง
จากเลี้ยว พุ่งถอยหลังเลยเนาะ ไหนเสียงดัง
มันนี่บ่ดัง
มีดังเป็นบางจังหวะอีก
นั่นน่ะ
ยกหัวเบิ่งว่ะ
ฮะ
ผมว่าจังจะหูนะ มองไรขี้หลี แก๊ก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 นี่นะ
โอ้ยปักปักปักอันนี้มันดังสิล่ะ ดังเบ้า
ดังแค่ไหน ไฟชาร์จก็ไม่ดัง
นี่มา
เปิดแอร์ยังล่ะ
หายแล้ว
เอาคันดังเข้าแอร์มันต้องเปิดแอร์ก่อนแม่บ่แม่นบอกค่อยดัง
ร้องดังไอ้ลูกปืนนะ
แม่นหรอ เอาลงรถ ออกไปท่องโลกกว้าง
ดังยัง ฮะ
ออกไปท่องโลกกว้างสักหน่อย โอ้เขามีลงรถได้จอดดีดีวะ โดนทรายขัดมากระบะสะอาดเลยครับ
เนี่ยเสียงไหมวะ แม็ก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  เอาแน่มาดังแน่
เดี๋ยวเราจะลุยกับเสี่ยมิ้มเลยครับวันนี้ ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> แต่ ต้องปั่นลมก่อน โอ้มีหอดไข่ไก่ด้วย
แดดแห้งโหดเลย
เอา เดี๋ยวครับ
แดดแห้งโหดเอเอาไปอยู่เลย
เอาอยู่ ไป ออกไปลาดตระเวนเลยครับ
โอ้ติดเตะเลยวะ หามันสอดิ
ต้องทำที่ระบายน้ำแล้วตรงเนี้ย งบต้องเข้าแล้วนะ <laughs> งบต้องเข้าแล้วงบต้องเข้าแล้ว แบบนี้ไม่ไหวครับ อ้าวเป็นลมให้
ลบจังไดเนาะจมได้เจ้า
เดี๋ยวว่า โอ้ เขาได้ออกงานทุกวันเลยครับ เราก็ ยังทำเครื่องไม่เสร็จเลยทำเสร็จแล้วครับวันนี้น่าจะรันอินครับ แดมกรีน รอเสี่ยมิ้มก่อน เสี่ยมิ้มพาไปเลาะอยู่ที่ไหน
เช็คแอร์
เสียงแอร์
ในความที่นี่
ต้องไปถามแล้วไปเรา
บ่ได้ครับโดนแล้วครับ
ฮะ ไม่จะลงครับ จักปีแล้วรถคันนี้
สาม
3 ปี
มันก็ไปเป็น3 ปี อยู่นำจากของอื่น ของเก่าประมาณ20 ปี
<laughs> รถมือสอง
บ่แม่นแล้วมือสาม
มือสามเลยวะ มือสามแล้วไปละ
มีพายผมไปเด้อแอร์หนาว
ฮะ
แอร์หนาวมีพายผมอยู่
โอ้ แอร์หนาวจนเหี่ยวออกเลยว่ะ <laughs> บรรยากาศร้อน
ว่าอากาศสุดจัดครับวันนี้
เหมือนจะมาอีกลูกนะเพราะว่า พายุ
มาใน ยังบ่หอดเวลา
ยังหมดเวลาบรรยากาศแบบนี้ ใช่แน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ